หาทางตอบแทนคืนกันครับด้วยการให้ทานช่วยเหลือเมตตากรุณามีแค่นี้นะ ถ้าเป็นบิดามารดาก็กตัญญู ไม่ตอบแทนไม่เป็นไรสำนึกไว้ก่อนยังป้องกันโรคเนรคุณได้นะครับ และสร้างชุดเกราะป้องกันตัวเองซะเหมือนอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่แหละ ศีลเป็นเหมือนชุดเกราะ นะครับสมาธิ เป็นเหมือนชุดเกราะที่ป้องกันอาวุธได้นะครับป้องกันการ ถูกจู่โจมของสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะฮะ มันทำให้เราปกติศีลแปลว่าปกติ ศีลแปลว่าความปกตินะครับคนที่ไม่ผิดลูกผิดเมียใครคนที่ไม่หลอกลวงใครไม่ลักขโมยของใครไม่ฆ่าใครนะครับไม่ยุ่งกับอบายมุขไม่ใช่แค่เหล้านะ ทั้งสุรานารีภาชีกีฬาบัตรทั้งหมดเนี่ย ชีวิตจะเป็นปกติจะง่ายๆเลยนะ และเวลาพวกท่านไปเข้าคอร์สวิปัสสนาทั่วประเทศเนี่ยอย่าแปลกใจนะครับเวลาที่พวกท่านนั่งสมาธิกันแล้วมันไปไม่ได้ มันอึดอัดทึบแน่นขึ้น สัพเพสัตตาอเวลาโหนตุโอ้ยเนาะลูกเมื่อไหร่จะกลับบ้าน <laughs> ทินนา <laughs> สัพเพสัตตาสุขีอัตนังปริหารันตุ มึงเมื่อไหร่มึงจะกลับสามีตัวร้าย เราไม่มีความสงบสุขจริงๆจากภายในที่จะส่งออกไปให้เขา คำแปลไม่ได้ไอ้คำสัพเพนั้นนะไม่ไม่ได้เป็นกระแสจิตที่ส่งอะไรออกไปนะครับฉะนั้นถ้าเรามีศีลเนี่ยสมาธิมันจะได้ง่ายมากนะครับและกระแสเมตตามันจะเกิดขึ้นได้ง่ายและไม่ต้องลงทุนเห็นแล้วใช่ไหมครับมีศีลได้มากกว่าให้ทานพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำ